ว้าว โมเมนต์น่ารักค่ะ คอนเสิร์ตที่ Stade de France นะคะปารีสแซงเดนีล่าสุดค่ะได้ยินมาว่าคุณ Andrée นะคะ ซึ่งเป็น Creative Director Executive Producer ของ Crazy Horse Party ที่น้องลิซ่าเคยไปทำการแสดงนั่นเองนะทุกคน ก็คือเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และก็ผู้อำนวยการบริหารของ Crazy Horse ค่ะ ล่าสุดได้ไปให้กำลังใจน้องลิซ่าที่ Stade de France Day One ด้วยค่ะทุกคนน่ารักมากมาย ซึ่งก็จะมีโมเมนต์ที่น้องลิซ่านี่นะคะ มีการเหมือนกับสวัสดี โดยน้องลิซ่าก็คือเป็นการสวัสดีแบบภาษาไทยนะคะ ได้เจอคุณ Andrée นั่นเองนะ เพราะว่าคนหน้างานเขาบอกมาว่าอ่ะอันนี้คลิปนี้ก็คือตอนที่ได้เจอคุณ Andrée นั่นเองนะอุ้ยน่ารักมากค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยน้องลิซ่าของเราหลังจากไปทำการแสดงก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าจบกันเลย แต่น้องลิซ่าก็ไปเที่ยวอะไรที่พวกเราหวีดหวีดกันก่อนหน้านี้พี่เฟรดก็ไปพี่เดียน่าก็ไปนะนะคะ ตอนนั้นนะเรียกได้ว่าไปมาหาสู่กันตลอดตลอดแล้วก็เสมอเสมอค่ะ ซึ่งล่าสุดคุณ Andrée ก็ไปหาน้องลิซ่าด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือไม่ที่จะได้ทำงานร่วมกันอีกนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะคุณ Andrée ก็ได้มีการเผยเกี่ยวกับน้องลิซ่าผ่านทางรายการที่ Spotify The Broadway Podcast ที่ Spotify ค่ะ โดยก็มีการเล่า ซึ่งอันนี้ขออนุญาตนำคำแปลมาจากพี่ๆแฟนคลับนะที่ออกมาแปลเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ โดยคุณ Andrée ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และก็ผู้อำนวยการสร้างของ Crazy Horse เล่าถึงเบื้องหลังการร่วมงานกับน้องลิซ่าบอกว่าการฝึกซ้อมของน้องลิซ่าและก็เรื่องราวที่ทำให้โชว์ทั้ง ห้า รอบขายหมดภายใน สิบห้า วินาทีนะคะย้ำว่าวินาที ซึ่งใจความสำคัญอยู่ที่การพบกันครั้งแรกของ Andrée กับน้องลิซ่าการซ้อมและก็ทักษะการทำงานของลิซ่าที่สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ค่ะ โดยลิซ่าเคยไป Crazy Horse Paris ถึง สอง ครั้งนะคะ โดยครั้งแรกได้รับคำเชิญชวนจากเพื่อนไคยาเกอร์เบอร์อ่าเพื่อนไคยาก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะตั้งแต่เซลีนเป็นลูกสาวของคุณซินดี้คอร์ฟอร์ดให้มาชมค่ะ แล้วก็น้องลิซ่านี่ก็ถ่ายภาพรวมกับแดนเซอร์แล้วก็พูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง ที่พวกเราเห็นน้องลิซ่าลงที่พวกเราหวีดน้องลิซ่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะมีพี่ๆผมบ๊อบต่างๆนะเนาะทีนี้ค่ะวันรุ่งขึ้นตัวแทนของน้องลิซ่าก็คือค่ายลาวก็ส่งข้อความมาหาคุณ Andrée ผู้อำนวยการค่ะว่าอย่าโพสต์รูปจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากฉันก่อนนะ หลังส่งภาพไปให้ตัวแทนดูค่ะ คุณ Andrée ก็ใช้จังหวะนี้แหละถามลิซ่าว่าสนใจจะเป็น guest star ให้กับ Crazy Horse ไหมซึ่งตอนนั้นค่ะน้องลิซ่ามีผู้ติดตาม เก้าสิบหก ล้านคน ซึ่งตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยหก ล้านใกล้จะ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้รับคำตอบกลับมาภายในประมาณ สองถึงสาม วันว่าอย่างนั้น ซึ่งทางน้องลิซ่าก็บอกว่าโอเคทำไมจะไม่ได้ล่ะลองคุยกันเลย ซึ่งลิซ่าค่ะก็เป็นเมกาอินฟลูเอนเซอร์เธอมีแฟนคลับมากในปารีส แล้วก็คุณ Andrée ก็พูดอีกว่าตอนมาซ้อมเนี่ยเธอสวมรองเท้าของแดนเซอร์ Crazy Horse แล้วก็เต้นได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ ทีนี้ค่ะ เอ็ม ซี ที่ถามคุณ Andrée พิธีกรเนี่ยก็เลยถามว่าเธอคือ performer ตัวจริงไม่ได้มาเล่นๆ เธอคือ killer performer ประมาณนั้นใช่หรือเปล่านะคะ คุณ Andrée ก็บอกว่าในชีวิตฉันน่ะเคยเห็นคนแบบนี้แค่ สาม คนนะก็คือลิซ่า Beyoncé แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Michael Jackson ฉันได้เห็นการทำงานของทั้ง สาม คนกับตาตัวเอง มันอยู่ในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งLISAคือ Machine เครื่องจักรของการแสดงเธอซ้อม เก้า ชั่วโมงเต็ม เพื่อโชว์ สาม โชว์ และในขณะที่แดนเซอร์ทั่วไปต้องใช้เวลาซ้อมเป็นสัปดาห์ต่อหนึ่งท่าเต้นนะ แต่LISAทำได้สมบูรณ์แบบแถมยังใส่ความเป็นตัวเองลงไป แล้วเราก็ออกแบบชุดให้เธอใหม่ด้วย ซึ่งคุณ Andrée ก็กล่าวต่อว่า Crazy Horse ค่ะ เปิดขายบัตรในราคา สองร้อยยี่สิบ ยูโรนะคะ ซึ่งถ้าลองคำนวณเลขตัวเลขยูโร บาทไทยตอนนี้มัน สามสิบเจ็ดจุดห้า บาทไทยนะคะเพื่อนๆ ถ้าประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขปัจจุบันอัปเดต สาม สิงหาคม หกแปด นะเพื่อนๆ อ่ะ มันประมาณนี้เลยนะคะ โอ้โห ราคาสูงมาก ต่อมาค่ะ คุณ Andrée ก็บอกว่า โอเค Crazy Horse เปิดขายบัตรในราคา สองร้อยห้าสิบ ยูโร มีแค่โปสเตอร์เดียวนะ และโพสต์ ไอ จี Story ของLISAเพียงครั้งเดียวก็โซเอาทันทีค่ะ ก็คือเป็นรูปที่น้องLISAมาลง ไอ จี ก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะเป็นโปสเตอร์ที่พวกเราเห็นแล้วก็หวีดกันนั่นเอง แล้วก็คุณ Andrée ก็บอกว่ามีทั้งแฟนคลับวัยรุ่นทั่วไปและก็เศรษฐีที่บินมาด้วยเจ็ตส่วนตัวจากสิงคโปร์และก็ประเทศอื่นๆ ซึ่งLISAก็จัดเต็มไป ห้า โชว์ และแค่การปรากฏตัวของเธอในปารีสก็สามารถส่งอิทธิพลในทางบวกไปทั่วเอเชียได้อย่างมหาศาลค่ะ เอ็ม ซี นะคะก็ถามว่าแล้วLISAได้รับค่าตอบแทนไหม คุณ Andrée ก็ตอบว่าได้ค่ะ แต่ต้องบอกว่าLISAหาเงินจากงานอื่นได้เยอะกว่านี้มากนะคะ งานนี้สำหรับเธอเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์มาก แล้วก็คุณ Andrée ก็กล่าวเสริมค่ะว่าโชว์ของLISAจัดขึ้นก่อนโอลิมปิก เก้า เดือนนะคะ แล้วก็ Crazy Horse ก็มีผู้ชมต่างชาติเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเฉพาะแฟนชาวเอเชียที่ตั้งใจมาเพื่อดูสถานที่ที่LISAเคยแสดงค่ะ โอ้โห ทุกคน พี่เขาคือจัดให้น้องLISAอยู่ใน สาม คนในชีวิตนะคะ ที่พี่เขาเนี่ยเป็นตัวท็อปสำหรับคุณ Andrée ค่ะ LISA Beyoncé Michael Jackson นะคะทุกคน น้องLISAท่ามกลางตัวพ่อตัวแม่นะคะโคตรจับปลื้มปริ่มเลยอะแก โอ้โห อันนี้ก็คือแกพูดเลยเนาะว่าก็ได้แหละ แต่น้องLISAหางานอื่นน่ะเงินเยอะกว่านี้ประมาณนี้ อ่านจบก็แบบภูมิใจมากอะเลิศมากนะคะ ต้องมีอีกสักรอบแล้วปะคะทุกคน ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นไวรัลมากๆเลยนะ โอเค จะด่าก็ด่านะแอดว่านะจุดๆนี้จริงๆ คือมันมหาศาลมากๆ ว้าว แปลว่าสรุปก็คือเพื่อนไคอานะคะ ก็คือชวนน้องLISAไปชม Crazy Horse เนาะ แล้วก็ฝึกสามโชว์ภายใน เก้า ชั่วโมงนะ แต่มันสามารถสมบูรณ์แบบได้เลย ในขณะที่แดนเซอร์คนอื่นๆเนี่ยเขาต้องฝึกท่าเต้นหนึ่งต่อหนึ่งสัปดาห์เลยนะ แล้วแถมคุณ Andrée นะคะ ก็ชมความสามารถน้องLISAว่าใกล้เคียงกับ Beyoncé Michael Jackson อืมอันนี้ว้าวมากทุกคน แล้วก็มีการโปรโมทแค่หนึ่งโพสต์ใน ไอ จี นะ แล้วก็ขายหมดทันทีเลย ต้องใช้คำว่า LISA Impact มากแม่ นี่ก็คือเป็นสารล่าสุดค่ะที่คุณ Andrée เนี่ยมีการพูดถึงน้องLISAล่าสุดนะในพอดแคสต์ Spotify โอ้โห ใครอาชวนน้องLISAมาดู Crazy Horse เลยคะเนี่ย และน้องก็ติดใจเนาะจนอยากจะแสดง อืมคุณ Andrée ก็เป็นคนติดต่อไปเองนะคะ และน้องก็ตอบกลับมา สองถึงสาม วันเลยเลิศเวอร์อะถ้ามีอีกก็ได้นะคะแอดอยากให้มีอีก เพราะว่ามันเป็นไวรัลมากๆเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นสารจากคุณ Andrée ล่าสุดค่ะ ภูมิใจ มากๆค่ะเต้าลิสล่าสุดค่ะเป็นความสัมพันธ์สุดน่ารักคุณ Andrée นะคะไปหาน้องลิซ่าที่คอนเสิร์ต Stade de France Day One น่ารักมากมายขอบคุณที่มา support เต้าลิสของเราค่ะซึ่งหากว่ากลับไปตอนที่ moment น้องลิซ่าเนาะหลังจากที่ทำการแสดงเสร็จก็จะมีแฟนๆมากมายเลยนะคะมาหาน้องลิซ่าอย่างกับ fan meeting อย่างนั้นเลยนะคะคุณ Andrée ก็ปลื้มมากเลยค่ะตามถ่ายคลิปลูกสาวดูแลตลอดจริงๆที่เขารักน้องลิซ่ามากๆค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากแล้วก็มา support ซึ่งกันและกันก็เลยนำ moment นี้มาฝากค่ะ